ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พบพ้อกับยายสิทธิ์คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้ยายสิทธิ์นำเรื่องเล่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ มาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟังค่ะ พอดีมื้อวานที่ผ่านมานะคะ น้องอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรค่ะ หมอลำเสียงวิหกได้ไปทำการแสดงมื้อคืนที่ผ่านมา พี่น้องคะแล้วยายสิทธิ์ไปเห็นโมเมนต์นี้อดบ่ได้ค่ะที่จะต้องเอาออกมาสู่พี่สู่น้องให้พี่น้องได้เห็นนำเป็นโมเมนต์พ่อจ๋าลูกจ๋าเป็นโมเมนต์ย่าจ๋าบอกเลยค่ะพี่น้องเป็นภาพที่น่ารักมาก ขออนุญาตนะคะจะเอาจากถึง Channel ค่ะ ขออนุญาตนำคลิปบางช่วงบางตอนนะคะ คลิปน่ารักน่ารักออกมาเปิดสื่อสู่พี่สู่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งกันเลยว่าพ่อลูกเพิ่นเล่นกันน่ารักส่ำใดหลายคนก็อยากเห็นเนาะค่ะโมเมนต์พ่อลูกค่ะ พี่น้องมาเบิ่งกันเลยค่ะ เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมาก
มาลองคิดดู ทำได้แต่ตัวบ่อาจทำ
เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เป็นภาพที่
ปล่อยเขาไปโลด
เนี่ย
คันเขาอยากมีผู้ใหม่ เราควร
ไปหยอกย่าเพิ่นค่ะ
ไว้พรส่งท้ายให้เขาโชคดีกับคนใหม่ซา โอ้ยก็บ่ให้ลูกหายใจในพ่อก็ได้
เรียกร้องซอยตัว
เถียงกันค่ะพ่อกับลูกเถียงกัน
ก็ให้หนูหายใจแล้วหนูก็มีไอเป็นได้พ่อ
หายทำไมพ่อจะร้องซอยหัวใจนี่ใส่บ่ดีอาจารย์
โอ้ย
<laughs> พี่น้องมึงดู นี่คือโมเมนต์ที่พ่อแม่พี่น้องอยากเห็นนะคะ พี่น้องเป็นโมเมนต์พ่อลูก
ร่วมมือกันเดีย โอ้ยใหญ่มากเป็นตะบอกยากนะสัว
บ่ยาก
เห็นบ่
พ่อตัวบอกยากบอกให้เศร้าเราก็บ่เศร้าจักเทื่อ
<laughs>
อันนี้ไม่เป็นของตายโตไหมลูก
ขออนุญาตถึง Channel นะคะนำนำคลิปบางช่วงบางตอน
จากเป็นอีหยังปากบอกว่าสั่งก็ยังคือทอด ทำใจเอาไว้ตลอดก็ยังบ่ฟังยังคือทอดเขา ก็รู้ทั้งรู้เขาบอกมีทางกลับมาหักเรา อยู่สาเด้อใจเศร้า บอกมีเขาเขาต้องอยู่ได้ เขาสิไปเอาเสือกมัดไว้คือสิบ่อยู่กลับมาลองคิดดู
เก่งแฮงค่ะสำหรับอีหล่าอ๊ะอายสกุณาพรบอกเลยว่า
ทำได้แต่ตัว บ่อาจทำใจ
บ่ว่าสิเป็นเสียงหรือว่าอิหยังน้องเก่งขึ้นมากตอนนี้เป็นสาวแฮงค่ะน่ารักแฮงค่ะสำหรับอีหล่า
ปล่อยเขาไปโลด คันเขาอยากมี ผู้ใหม่ เราควรอวยพรส่งท้ายให้เขาโชคดีกับคน
นี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับโมเมนต์น่ารักน่ารักของพ่อลูกค่ะ ที่หลายคนนะคะ เห็นแล้วต่างก็บอกว่าโอ้โหบอกได้เลยว่าอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กที่มีความสามารถหลายอืมยายนิดจะว่าด้วยความส่วนตัวของเจ้าสำหรับน้องอ๊ะอายแล้ว เจ้ามีความรู้สึกว่าน้องเป็นคนแบบใด
เด็กน้อยที่กตัญญูน่ารักรู้คุณ
อืมข้อยก็ว่าคือกันเพราะว่าเป็นเด็กที่กล้าแสดงออก
แม่น
มีอุปนิสัยที่ร่าเริงแจ่มใส แล้วอีกอย่างหนึ่งยายนิดข้อยจะบอกให้ว่าน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นคนที่มีความสามารถหลาย สามารถพลิกแพลงบทบาทหรือว่าพลิกแพลงอ่าเขาเอิ้นการแสดงหน้าเวทีได้ดีบ่ว่าสิเป็นบทหยอกล้อกับพ่อจ๋ากับย่านุเพิ่นน่ะค่ะพี่น้อง ซึ่งหลายคนก็อยากเบิ่งว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก แล้วยายสิทธิ์ก็เลยได้นำคลิปนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งค่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดชอบบ่มักบ่สำหรับโมเมนต์แบบนี้นะคะ ซึ่งน้องอ๊ะอายสกุณาพรตั้งแต่อีหลาได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงออกมาตั้งหนีมาหนีถือว่าอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กน้อยที่ติดกระแสมาก เป็นคนที่ช่วงนี้บ่ว่าสิเป็นสื่อใดสื่อต่างๆ ช่องช่องต่างๆ หรือสื่อต่างๆนำข่าวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรออกเสนอยายนิดบอกว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถน้องได้แสดงศักยภาพของน้องออกไปแล้วว่าน้องอ๊ะอายสามารถเฮ็ดได้สามารถร้องเพลงหมอลำที่เอิ้นว่ายาก ขนาดอาจารย์สวัสดิ์สารคามก็ได้ออกมาบอกว่า เด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความสามารถเป็นเด็กที่อนาคตไกลยายนิดสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนี่แหละค่ะพี่น้องคะนี่คือความเก่งความสามารถของอ๊ะอายสกุณาพรที่แม่ๆหลายคนเข้าไปฮักเข้าไปหลงไหลอีหลาก็บ่แปลก เพราะว่าน้องเป็นคนที่ไผเห็น คือจั่งใดยายนิดหมายถึงว่าถ้าได้พบเจอหรือว่าได้ไปสัมผัสกับน้องแล้ว ผู้ใดบ่รักผู้ใดบ่ปลื้มบ่มี เพราะหยังน้องเป็นคนที่แบบใสสะอาด เป็นคนที่แบบใสซื่อแล้วก็
แม่น
อืมเป็นเด็กที่ใสซื่อ เป็นเด็กที่มีความฉลาด อยู่เป็นกินง่ายอยู่ง่าย ค่ะ ขนาดวันนั้นมามีตู่ยังออกมาพูดเลยว่าอ๊ะอายสกุณาพรพี่น้อง มักหยังก็มักคือพ่อจ๋าเพิ่นเด้มักข้าวปุ้นซาวแม่ยายนิด
แม่น
เอ่อตำบักหุ่งกินตำบักหุ่งกินกับข้าวปุ้นกินง่ายๆอยู่กับดินกินกับหญ้าค่ะ ถือได้ว่าเด็กน้อยผู้นี้เลี้ยงง่ายแล้วก็เป็นเด็กน้อยที่บ่ลืมพระคุณที่สำคัญที่อยู่ได้ทุกวันนี้ที่น้องมีชื่อเสียงทุกมื้อนี้เพราะว่าอ๊ะอายสกุณาพรเป็นเด็กที่กตัญญูต่อปู่ย่าผู้ที่เคยสู้มายายนิดแล้วพอเขามาอยู่กับพ่อจ๋าพงศกรที่นี่น้องก็เคยเห็นคลิปหนึ่งที่น้องให้สัมภาษณ์นะน้องบอกว่า ไห้พร้อมเด้ยายนิดน้องน้ำตาไหลบอกว่าหนูไม่อยากให้พ่อจ๋าเหนื่อย
แม่น
เห็นพ่อจ๋าทำงานสงสารพ่อจ๋าแล้วเว้าฮอดคำนี้แล้วก็น้ำตาไหล อันนี้เป็นอีหยังที่แบบเฮาเห็นแล้วเฮาก็มีความรู้สึกว่า โอ้เด็กคนนี้ คนเฮากว่าสิน้ำตาออกมาได้นี่มันความรู้สึกออกข้างในเฮามันก็ต้องออกมาเด้ยายนิดจะว่าบ่
แม่นแล้ว
เออหมายถึงว่าข้างในนี่เฮาต้องหมายถึงว่าต้องคิดว่า คิดถึงพระคุณของเพิ่นน่ะ จังเว้าออกมาแล้วจังน้ำตาจังออกมาได้ นี่พูดถึงความกตัญญูของน้องอ๊ะอายสกุณาพรบอกเลยว่า เด็กคนนี้ไปได้ไกลแน่นอน เพราะว่าน้องยืนอยู่บนความกตัญญูความถูกต้อง แล้วกะที่สำคัญนะคอยขอบอกยายนิดน้องอ๊ะอายเนี่ยเด็กอายุ สิบเอ็ด ขวบ แต่ความสามารถเกินโต แล้วมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่เจ้าของ เทิงเรียนเด้ยายนิด
แม่นบ่
เทิงเรียนอ่าเรียนหนังสือไปด้วย
หาเวลาใส่ว่างให้ได้แม่นบ่ยายสิเด็กน้อยผู้นี้
แมน แมนต้องหาเวลา ต้องหาเวลาเรียนหนังสือไปด้วยทำงานไปด้วยนะคะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี หรือว่าแม่แม่คนที่ฮักแพงอีหล่ายายสิทธิ์การันตีว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ค่อยเบิ่งค่ะอีกบ่โดน ปีสองปีข้างหน้าน้องก็สิประมาณสิบสามปี สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ปี เติบโตเลยเด้ยายดิดจะเป็นสาวเลยเด้บัดที่นี่แล้วความเก่งความสามารถของอีหล่าอยู่ในโตของน้องน่ะมีมากมาย เดี๋ยวรอเบิ่งพี่น้องขาว่า เด็กคนนี้มีของแน่นอน มีอีหยังดีอีกหลายอย่างที่พ่อแม่พี่น้อง จะต้องเห็นออกจากโตของน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ก็นำโมเมนต์นี่แหละค่ะพี่น้องคะโมเมนต์น่ารักน่ารักของอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋ามาฝากพี่ฝากน้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ